We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Oh, bring us a figgy pudding. Oh, bring us a figgy pudding. Oh, bring us a figgy pudding.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีกันอีกครั้งนะคะสำหรับที่นี่นะคะยินดีต้อนรับสู่นะคะอาณาจักรเต็นท์รถยนต์มือสองนะคะ
ครับผม ครับ
ที่เรามีรถสภาพคัดเกรด
ใช่พี่
เกรดดีๆนะ
ใช่รถ เกรดดีๆสภาพสวยๆ
มามอบให้คุณลูกค้าใช่ได้ไปใช้งานกันเนาะ
ใช่ครับ ครับพี่
เราที่นี่ที่ไหน
ร้านรถดีสีคิ้วครับผม
อ่าร้านรถดีสีคิ้วนะคะเจ้าเก่าประจำเจ้าเดิมมาเจอเจอกันอีกแล้วสำหรับอ่าเซลเก๋แล้วก็
อ่า ใช่ครับ เซลมิดครับผม
อ่าเป็นทั้งเซลล์แล้วก็แอดมินเพจของร้านรถดีสีคิ้วเรานี่เองเนาะมิตรเนาะวันนี้เรามาตามคำสัญญา
อ่าใช่ครับ ครับพี่
ไม่ใช่ลุงตู่นะเรามาตามคำสัญญาที่เราเคยพูดไว้ว่า
ใช่ครับ
เรามีโปรดีๆนะ
อ่า เดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันวันนี้ครับผม
อ่า โปรดีโปรเด็ด
ใช่ครับ
โปรเดือดผ่านผ่านถ้าไม่ปิดแก๊สนี่ไหม้โปรที่เนี่ย
<laughs>
ไหม้เลยหม้อไหม้
ต้อนรับหน้าหนาวนะพี่นะ
เอออ่านะคะเราจะมีสิ่งดีๆมาเสนอให้คุณลูกค้านะคะกันวันนี้เนาะ
อ่า ครับผม ครับ
อ่าเราจะมีการลดล้างสต็อก
ใช่ รถแบบ
ห้าสิบหกสิบคันลดทั้งร้าน
ใช่ครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดู
เก๋ง กระบะ
อ่า
รถตู้
รถตู้ก็มีรถ
มีหมดเลยเอออ่าทุกแบรนด์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อวันนี้เราจะมาบอกว่าเราจะลดให้คุณลูกค้ายังไงบ้างเนาะซื้อรถร้านเราได้อะไรกลับไปบ้างเนาะ
ครับผม ครับ อ่าโอเคครับ
อ่า
ก็จะมี
ของแถมก็มีเยอะนะอืม
ประกันแถมให้ฟรีนะพี่
ชั้นหนึ่ง
ภาษีพรบแถมให้
ชั้นสอง ชั้นสามอะไรก็ว่าไป
ค่า โอนค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีทุกอย่าง
สุดยอดนะคะรายการฟรีเราก็เยอะ
ใช่ครับผม
รถฟรีดาวเราก็เยอะนะคะโดยเฉพาะวันนี้อันดับแรกเลยเราจะมาเสนอ
ครับ อ่า
ก่อนเรื่องรถฟรีดาว
ครับ
อ่าเดือนที่แล้วก็ขายดิบขายดีเป็นว่าเล่น
ใช่
อ่ารถฟรีดาว
เดือนที่แล้วก็จะมีรถเก๋งที่เป็นฟรีดาวน์นะพี่
ใช่เก๋งก็ได้กระบะก็ได้กระบะแคบกระบะสี่ประตู
อ่า ใช่ ครับ
เรามีฟรีดาวใครที่กำลังมองหารถฟรีดาวนะคะบอกก่อนเลยวันนี้นะคะมีมาเสนอนี่สองคัน
ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลครับ ที่นี่ร้านรถดีสีคิ้ว
สองคันมันมีไม่เยอะนะบอกก่อนมีไม่เยอะนะอ่าไม่ใช่ว่าฟรีดาวทั้งร้านนะคะทุกคนเราจัดโปรคันไหนฟรีคันไหนช้าหมดบอกแล้วนะ
ใช่ ครับ อืม ช้าอดนะครับ อ่า อ่าบอกแล้วนะ
บอกแล้วนะเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนเอ อ่ะเดี๋ยวเรามาเสนอก่อนนะพูดเยอะเดี๋ยวเข้าเรื่องก่อนอ่ะเข้าเรื่องวันนี้เรามีฟรีดาวน์เป็นกระบะแคปยกสูงนะคะ
อ่าโอเคพี่เดี๋ยวเราไปดูรถดีกว่า อ่าใช่ครับ
ทุกคนแล้วก็
เป็นสี่ประตูครับผม
อ่า อ่าสี่ประตูสำหรับสองคันนี้เป็นยี่ห้อโตโยต้ารีโวนะคะ
อ่า ครับผม
ทุกคน
อ่าเดี๋ยวเราขอแนะนำตัวแคปก่อนนะพี่
อ่า อ่าเม็ดมา อ่าคันนี้นะคะ
อ่าตัวนี้ก็จะเป็น เอ่อ Hilux Revo Cab ปี สองพันสิบหก ครับเป็นเกียร์ออโต้ครับผม
อ่า
อ่านะพี่
ค่ะ เป็น Open Cab ตัว Prerunner นะคะ Prerunner คืออะไรคือตัวยกสูงโรงงานนั่นเอง
ใช่ครับ เปิดราคาเท่าไหร่ดีพี่
โอ้สุดยอดเลยอามินให้ราคาเท่าไหร่ ให้เลยวันนี้
เอาไป สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
โอ้โห
นะพี่
สุดจัดประหลัดบอก
<laughs> ครับผม
ราคานี้นะคะไม่บอกผ่านเลยลดยาฮ
อ่า ค่างวดแค่เก้าพัน กว่าบาทเองครับผมแปดสิบสี่งวดนะครับ
ู บอกแล้วอ่าเราลดกระหน่ำ
อ่า
summer sale เลย
ฟรีดาวได้ตัวยกสูงนะพี่
ราคาเดิมพี่เก๋ขายอยู่ห้าสิบห้า
โอ้โห
ทุบจนไม่รู้จะทุบยังไงแล้วเนี่ยเหลือสี่เก้าเก้า
ทุบยิ่งกว่าบิตคอยน์อีกครับผม <laughs>
เออ อ่ะใครฟังแล้วนะคะคันนี้ให้โปรฟรีดาว
ครับ
ฟรีดาวโปรที่หนึ่งฟรีดาว
อ่า
โปรที่สองฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งอ่าโปรที่สามฟรีค่าโอนทะเบียน
ครับผม
โปรที่สี่ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์
ครับ
โปรที่ห้าฟรีไปให้บริการถึงบ้านอีกอ่า
แถมอีกนิดนึงพี่ ขับฟรีเก้าสิบวัน
อ่า
แถมครับเป็นโปรของที่ร้านครับขับฟรีเก้าสิบวัน
มกรากุมภามีนาโอ้โหส่งงวดทีมีนา
ยาวเลยนะพี่
นะใครที่ดูคันนี้นะนี่ดูหน้าตาไว้ Toyota Hilux Revo นะคะคันนี้วันนี้เรามาจัดโปรนะคะทุบราคาพิเศษลดกระหน่ำพิเศษ
<laughs> ใช่ ครับ อ่า อยากได้เดินเข้ามาที่ร้านบอกอยากได้รถกระบะฟรีดาวน์เป็นตัวยกสูง
อืม
บอกได้เลยครับผม
มีคนให้บริการเลยเปิดใจเราให้บริการทุกๆที่ที่ให้เราไปเหมือนเดิมอ่ะไปไปไปคันถัดไปไปไป
อ่าใช่ ครับ อ่าคันต่อไปคันต่อไป
คันต่อไป Toyota Hilux Revo นะคะคันนี้รุ่นปีสิบหกเนาะเอออ่ะ
อ่าตัวนี้ ครับผมเป็นสี่ประตูครับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ครับผมอ่าเป็นตัวเตี้ยนะพี่ตัวนี้
อ่าเป็นตัวอี
อ่าราคาเปิดที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเหมือนกันครับผม
เออเอาเกือบจะตื่นเต้นเรื่องราคาแล้วเอ้ยสองคันนี้ขายเท่ากันนะ
ใช่พี่
จัดโปรพิเศษอันเนี้ย
ครับ
ก่อนหน้านี้ขายอยู่เท่ากันเลยสี่ห้าแสนกว่า
อืม
วันนี้เรามาจัดโปรเหลือสี่เก้าเก้านะ
ต้องขอบคุณ
เฮียกับเจ้ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่ให้เราได้มีงานทำนะขอบคุณเจ้กับเฮียที่จัดโปรดีๆนะคะบริหารงานโดนใครวะโดยใครวะบริหาร
ใช่ครับ ครับผม เจ๊หนูและเฮียโจครับผมอ่า
อ่านะคะใครอยากเจอเจอนะคะมาใช้บริการที่นี่เราได้ร้านรถดีสีคิ้วนะคะเนาะอ่าอ่าวันนี้นะคะเรามีโปรดีๆมาเสนอให้ทุกคนนะคะฟรีดาวน์ทั้งสองคัน
ใช่ครับ ครับพี่อ่า ครับ ใช่
อ่าคันนี้ราคาสี่เก้าเก้าเนาะคันนี้ก็ราคาสี่เก้าเก้านะคะรถปีสองพันสิบหกเหมือนกันนะคะเลือกได้เลยอยากได้เป็นกระบะเกียร์ออโต้
ครับผม ใช่ครับ ครับพี่
หรือว่ากระบะสี่ประตูเกียร์ธรรมดามีมาให้เลือกวันนี้นะคะ
อ่า ใช่พี่
ขายให้ทุกคนทุกเงื่อนไขทุกอาชีพ
ครับ
มีอ่าอะไรนะมีเครดิต
ใช่มีเครดิตและไม่มีเครดิตก็ฟรีดาวน์
แม่งจะพูดผิดอีกแล้ว อ่ามีเครดิตก็ซื้อได้ไม่มีเครดิตก็ซื้อได้ซื้อได้ทุกอาชีพนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ขอเพียงแค่มีอาชีพมีรายได้เป็นของตัวเองนะคะ
ใช่ เกษตรกรก็ซื้อได้นะครับ
อืม
อืม
แม่ค้าซื้อได้ค้าขายซื้อได้นะคะ
ใช่ ครับผม
คือคือซื้อได้ทุกอาชีพแล้วก็ฟรีทุกรายการฟรียังไงฟรีจริงๆนะ
ใช่
เออ
ขอแค่เข้ามาปรึกษากันดูก่อนครับผม
ฟรีแบบไม่ต้องจ่ายตังค์นะ
ใช่พี่
ออกรถใช้เงินศูนย์บาทเดือนที่แล้วได้กันไปหลายคน
ใช่
เราบอกแล้วได้กันไปหลายคนนะไม่เชื่อก็ลองเข้ามาใช้บริการดูนะคะ
ครับ <laughs> ใช่
ที่นี่
อ่า ร้านรถดีสีคิ้ว ครับผม
<laughs> นะคะอ่ะมาเรื่องต่อไปเรื่องโปรทุบราคา
อ่า โอเคครับพี่
อ่า โปรทุบราคาไม่ว่าจะเป็นเก๋ง
ครับ
บอสใหญ่เราจัดมา ทุบราคาทั้งร้านลดกระหน่ำเฉพาะเดือนนี้เดือนเดียว
รถเก๋งร้านเรามีราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่พี่
ราคาเริ่มต้นตรงสองแสน
ใช่ไหม แค่สองแสนกว่าบาทได้รถเก๋งขับแล้วนะพี่
อ่าค่างวดเริ่มต้น
อ่า
สี่พัน กว่าบาทนะคะ นี่เรามาทุบราคา
ใช่ ครับ
ลดกระหน่ำเอาอย่างนี้รถเก๋งลดให้ทั้งร้านเลยเดือนนี้
อ่า อยากรู้เข้ามา
ฝากชื่อกับเบอร์โทรแค่นั้นพอนะคะ
ใช่ครับ
ว่าลดราคาเท่าไหร่นะคะ
ครับผม
มีตั้งแต่ฟรีดาวน์นะคะ
ครับ
ขึ้นไป
อืม
นะคะ คุณสมบัติตามเกณฑ์ของลูกค้าเนาะอ่าเราจัดผ่านธนาคาร
ใช่ครับ อืมลองเข้ามาปรึกษากันดูครับผม
ค่ะรถกระบะเราก็ลดราคาเหมือนกันย้ำนะคะลดเฉพาะเดือนนี้เดือนเดียวนะ
ครับ
เดือนธันวานะ ใครกำลังมองหารถราคาพิเศษ
ใช่พี่
นะคะรถปีใหม่คุณภาพดีซื้อรถร้านเรานี่บอกเลยว่าซื้อไปไม่อายใครนะเว้ย
ใช่ครับ
รถปีใหม่ไม่น้อย
สภาพ
สภาพเป็นคัดเกรดมาเลยนะ
ใหม่เลย ใช่
สภาพดีเลยนะ
ต้องบอกว่าเฮียเรานี่คัดเกรดรถมาให้เลยครับ
สุดนะคะนะคะ สุดมีเก๋งมีกระบะมีทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อมาสด้าโตโยต้าฮอนด้าอีซูซุมีหมดนะคะ
อืม ครับ ใช่พี่
อ่า แต่ใครที่ต้องการฟรีดาวน์ย้ำอีก
อ่า ถ้าฟรีดาวน์ก็จะมีสองคันนี้เป็นกระบะฟรีดาวน์ครับผมเดินเข้ามาได้เลยฟรีดาวน์
ชื่อเบอร์โทร ชื่อกับเบอร์โทรแค่นั้นพอ อ่าชื่อกับเบอร์โทรหรือสงสัยเรื่องอะไรสอบถามเข้ามาได้
ใช่ ครับ
เรามีแอดมินเพจเนี่ย ให้คำปรึกษาทุกๆเรื่องนะคะ ที่คุณลูกค้าอยากจะทราบอยากจะรู้
อ่า ครับ
ติดแบ็คลิสต์ต้องทำยังไงวะนิด
อืม
ฝากชื่อกับเบอร์โทร
อ่า ฝากชื่อเบอร์โทรเข้ามาเลยครับผม
อ่าฝากชื่อกับเบอร์โทร เดี๋ยวมีแอดมินเพจเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ
ให้บริการให้คำปรึกษาคุณลูกค้าสำหรับลูกค้าที่ติดแบ็คลิสต์เนาะเราแก้ไขไปให้เยอะนะ
สำหรับคนไหนที่ช่วยได้
เดือนที่แล้วที่ติดแบ็คลิสต์นะ
ครับ
ช่วยได้เราช่วยเลย
ใช่ ช่วยได้เราช่วยครับ
อ่า เรายินดีให้บริการด้วยหัวใจแล้วก็ให้บริการถึงบ้าน
ครับ
เพียงแค่ท่านไล่หมาให้เรา
<laughs>
ไปถึงบ้านขอนิดนึงค่ะคุณลูกค้าขาไล่หมาให้นิดนึงค่ะอ่า
ครับ เกือบโดนมาแล้วครับ <laughs>
<laughs> นะคะอ่ะใครมองหารถฟรีดาวน์นะคะ
ครับผม
วันนี้เรามีสองคันนี้นะคะที่เป็นรถฟรีดาวน์แล้วก็ลดราคาพิเศษ
ครับ อ่า ใช่ครับ
ลดลดราคาพิเศษแล้วก็ลดราคาของรถอีก โอ้ยงง
เอาแบบว่าลดล้างสต็อกไปเลยนะพี่นะ
แม่งยิ่งพูดยิ่งงง เออ เฉพาะเดือนนี้นะคะ
อ่า
แต่โปรสองคันนี้เดี๋ยวแจ้งก่อนนะทุกคน
ใช่ครับ อืม จัดโปรช่วงสิ้นปีนะพี่ อืม
เราให้แค่สิบห้าวันนะ
ครับ
สิบห้าวันมาให้ทัน
ครับผม
มาให้ทันไม่ทันหมดแล้วหมดเลย เพราะมันไม่ได้โปร
อ่า
มันไม่ได้ฟรีทั้งร้านนะ
ใช่
ใครมาก่อนได้ก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะ
ครับ
ได้ก่อนมีสิทธิ์ก่อนย้ำนะ ซื้อได้ทุกอาชีพฟรีทุกอาชีพนะคะ
ใช่ครับ
ฟรีทุกอาชีพนะคะ
อืม
ทุกคนของแถมก็เยอะ
ใช่
ค่าใช้จ่ายฟรีนี่คือไม่เสียค่าใช้จ่ายนะไอ้สองคันเนี้ย
ไม่ต้องใช้เงินสักบาท
เดี๋ยวมีอีก
เงินจองเราโอนคืนด้วย
เออเออใช่ใช่
<laughs> เงินจองเราโอนให้คืนครับผม
เออ ฟรีดาวน์คือได้เงินจองคืนเจ้เราโอนให้คืนโอนโชโอนโชเลยโหเจ้โอนไว
ครับ <laughs> ครับผม
โอนไว
อ่าเดี๋ยวฝากช่องทางการติดต่อนิดนึงพี่
เอออ่ะอามิตบอกช่อง
อ่าโอเคครับ
ช่องทางการติดต่อเนาะ
อ่าสำหรับช่องทางการติดต่อทางร้านนะครับก็จะมีเป็นเพจรถดีสีคิ้วครับผมอ่าชื่อภาษาไทยเลยครับว่ารถดีสีคิ้ว อ่าหรือจะเป็นเบอร์โทรครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง หก หก เจ็ด สอง สอง ห้า ครับผมอ่าร้านของเราตั้งอยู่ติดถนนมิตรภาพครับ ขาเข้าในเมืองโคราชตรงข้ามศูนย์โตโยต้าครับผมอ่า
อ่ามาไม่ถูกโทรถามทางได้
ครับผม
ปักหมุดใน Google เลย
ใช่ครับ
รถดีสีคิ้วปึ้ง
search ใน Google เจอเลยนะพี่
มาเลยอืมถ้าไม่เข้าคู่ขนานมันจะเตลิดนิดนึงเดี๋ยวมันจะได้ย้อนสอนมาเนาะ
ครับ ใช่ อ่า ยังไงลองโทรมาดูก็ได้ครับถ้าเกิดจะเข้ามาดูรถที่ร้าน
อ่า เราขาย ทุกอาชีพนะคะทุกคนมีเครดิตก็ซื้อได้ไม่มีเครดิตก็ซื้อได้นะ
ครับ ใช่ครับพี่
สำหรับวันนี้เรามีโปรดีๆโปรเด็ดโปรเดือดนะคะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังแล้วก็ราคาดีๆสำหรับที่เราลดกันทั้งร้านเฉพาะเดือนนี้
ครับผม ครับผม
ธันวาคมหมดปีแล้ว เดี๋ยวเฮียจะเอา รถใหม่ๆ
ใช่ครับ
คือเดือนนี้เราต้องการเท
ใช่เพื่อที่จะเอารถใหม่ๆเข้ามา
เราต้องการเท เทรถ เทขายแบบเท
ใช่ใช่
ขายขายทิ้งขายทิ้งขายเลยขายเลย
ต้องการเอารถเก่าออกไปแล้วก็
เอออ่าเราเอารถใหม่นะคะอ่ารถใหม่มาลง
ปีหน้าก็จะเอารถใหม่เข้ามา อ่าล็อตใหม่เข้ามา
ให้คุณลูกค้าได้ไปใช้งานกันเนาะค่ะซื้อรถร้านเรารับประกันว่ามีทีมงานช่างคุณภาพที่ละเอียดยิบ
ใช่ครับ เราดูแลให้ครับผม
ดูแลรถเป็นอย่างดีนะคะทุกคนนะวันนี้ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่หรือว่าใครที่ยังไม่เคยดูคลิปเราเลยนะคะขอขอบพระคุณมากนะคะที่ทนฟังและ
อ่าใช่ ครับ ครับใช่ ครับ <laughs>
ทนดูคลิปของเรานะคะฟังนิดนึงค่ะมันมีประโยชน์อยู่
ใช่ ใช่
อ่ามันได้คิดหลายคิดอยู่นะคะ
ครับผม
ใครตามหารถนะคะที่ฟรีดาวน์ออกรถไม่ต้องใช้เงินนะคะกติกาง่ายๆฝากชื่อและเบอร์โทรเข้ามานะคะเรายินดีให้บริการทุกๆคนเลยนะคะ
ครับ ใช่ครับ
นะฝากช่องทางการติดต่ออีกรอบนึงดีไหม
อืม อ่าได้ครับอ่าช่องทางการติดต่อนะครับผมก็จะเป็นเพจ
เผื่อลูกค้าจะลืม
Facebook ร้านรถดีสีคิ้วครับชื่อภาษาไทยเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นเบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง หก หก เจ็ด สอง สอง ห้า ครับ
หรือ add ไลน์มาก็ได้นะเออ
อ่า ใช่ครับ ไลน์ก็จะเป็น เค อี เอ หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้าครับ
อ่าเป็นไลน์ของพี่เก๋เองนะพร้อมส่งรูปรถให้ดูพร้อมส่งรายละเอียดรถให้ดูใครที่อยากคุยกับเซลล์เก๋เป็นการส่วนตัวยินดีให้บริการทุกๆคนเลยนะคะ
ครับผม ใช่ครับ ใช่พี่ ขอย้ำนิดนึงนะครับร้านของเรารถเก๋งราคาเริ่มต้นที่
อ่า
สองแสน กว่าบาทเท่านั้นเอง
อ่านะคะทุกคนราคาเอาย้ำอีกนะเฉพาะเดือนนี้นะ
นะพี่ ครับ ใช่ครับ
ลดราคากันทั้งเต็นท์ลดราคากันทั้งร้านนะคะลดกระหน่ำ
ใช่
summer sale เฉพาะเดือนนี้เลยเดือนเดียวนะรีบเลยรีบเลย
<laughs> ใช่ครับ ใครช้าอดนะครับผม
รีบเลยค่ะเนาะสำหรับวันนี้นะคะเรามาเสนอโปรดีๆของเดือนธันวาระหว่างช่วงสิบห้าวันเดี๋ยวปลายเดือนเราจะมีมาอีกรอบนึงนะใครอยากรู้ว่าเรามีโปรดีโปรเด็ดโปรเดือด
อืม ครับ อ่า ใช่ครับ ฝากกดติดตามเพจร้านเราด้วยนะครับอ่าถ้าเรามี
อ่ากดติดตาม
มีรถใหม่ๆมี ของดีๆเราก็จะมาทำคลิปรีวิวกันแบบนี้อีก
อ่าแล้วทุกคนจะได้ชมเรื่องราวดีๆของเราเรายินดีที่จะนำเสนอสิ่งดีๆให้กับทุกๆคนเนาะเออในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะเซลเก๋กับเซลนิดก็ได้มาเสนอโปรดีๆนะคะลูกค้าสำหรับโปรฟรีดาวน์นะคะโปรลดราคาทั้งร้านวันนี้นะคะเฉพาะเดือนธันวาคมเนาะ
ใช่ครับ ครับพี่ ครับ ครับผม
ใครที่สนใจโปรดีๆของร้านเรานะคะรบกวนฝากอ่าชื่อ
ชื่อและเบอร์โทร
เบอร์โทรแค่นั้นเองนะคะเราต้องการแค่นั้น
เดี๋ยว เดี๋ยวมีแอดมินติดต่อกลับไปหาท่านนะครับ
อ่านะคะต้องการอยากทราบเรื่องใดแบบไหนยังไงนะคะติดต่อเข้ามาสอบถามได้เรายินดีให้บริการทุกทุกคนเลยนะคะ
ครับพี่ ครับ ครับผม
สำหรับวันนี้นะคะพูดมากเกินไปแล้วนานแล้ว
<laughs> เราต้องไปแล้วแหละพี่
เราต้องไปแล้วเนาะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่สำหรับโปรดีๆสำหรับ
ครับ ใช่ครับ
โปรหน้าคลิปหน้านะคะเรามีเรื่องราวอะไรดีๆราคารถพิเศษหรือว่ารถฟรีดาวน์ตัวไหนรุ่นไหนแบบไหนบ้างเราจะเล่ามาเล่าสู่
ครับผม ครับ
ให้ทุกคนฟังอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคนสำหรับวันนี้เซลเก๋แล้วก็เซลมิดนะคะ
ครับผม
จะต้องไปแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh,